ครับท่านผู้ชมที่ชมรายการกทมฟุตซอลคลับจัดการแข่งขันทักษะกีฬาฟุตบอลผ่านเฟซบุ๊กดาวยิงไทยแลนด์ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 8 น้องอิคคิวซัง เด็กชายณัฐชัยมนขัง ศึกษาอยู่โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี น้องอิคคิวซังผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 8 นะฮะเข้าชิงถ้วย ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอาจารย์ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ ครับเรามาชมเบสิกทักษะของน้องอิคคิวซังนะฮะผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 8 จากจังหวัดอุบลราชธานี จะเห็นว่าการ control ลูกฟุตบอลการวางเท้าการ balance ตัวการทรงตัวนะฮะน้องอิคคิวซังทำได้ดีมากนะฮะ การวางเท้า control ลูกฟุตบอลนะฮะน้องทำได้แม่น การ balance ตัวการทรงตัวนะฮะนี่ก็คือ basic ทักษะการเดาะลูกฟุตบอลของน้องอิคคิวซังนะฮะขอกำลังแรงใจจากพี่น้องคนไทยทั้งประเทศช่วยกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นก็จะเป็นคะแนนให้กับน้องอิคคิวซังทันที นะวันนี้น้องส่งเทปเข้าร่วมรายการกทมฟุตซอลคลับแข่งขันทักษะกีฬาฟุตบอล